ก็กดให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะตรง <laughs> ก็อาจารย์ก็รู้รู้เนาะพี่เพชรจะอ่านถูกอ่านผิดไหมเนาะพี่บอน้องบอตายก็สวัสดีค่ะนะคะเนาะยินดีที่ได้รู้ใจขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะที่มากดหัวใจให้นะคะขอบคุณนะคะน้องอรไทยก็สวัสดีนะคะสวัสดีพี่เพชรขอบคุณมากนะคะพี่ๆนานคิดถึงเหมือนเดิมนะคะคิดถึงพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเหมือนเดิมเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะพี่ๆน้องๆค่ะเนาะคุณสุอะไรเนาะ เนาะพี่บรรเย็นบอกว่าฝัน ฟังฟังอะไรเนาะไม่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 ฝันหรือมาส่งหัวใจให้นะคะขอบคุณมากนะคะหัวใจน้อยๆของน้องหน่อยเป็นดวงที่ยี่ดวงที่ยี่สิบห้านะคะเนาะก็พี่ <laughs> อ่านไม่ก็สวัสดีนะคะสวัสดีน้องแวนนะคะขอบคุณมากนะคะพี่อุบลขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนขอบคุณอาจารย์เกียรติไกล น่าจะอยู่ห้องน้องสอออกจากห้องน้องสอแล้วสลบสลายเลยอาจจะไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเท่าไหร่ก็ขอโทษขออภัยนะคะทุกคนค่ะเนาะน้องแหม่มก็สวัสดีนะคะทุกคนค่ะเนาะ สวัสดีค่ะพี่นิดนะคะพี่อันพี่นิดก็เข้ามาเนาะน่าจะเป็นพี่สุนิดเนาะมาเออพี่สุนิตยาเนาะสิพี่พี่ผมพากินพาแซบเนาะขอบคุณนะคะพี่ๆน้องๆค่ะเนาะแต่ก็ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะนะคะเนาะเนาะอ่านไม่ทันแล้วคุณกระเทียมก็สวัสดีสวัสดีพี่วันนะคะทักทายพี่วันนะคะคุณสุชาดาก็สวัสดีน้องบัวต่อนะคะพี่อุบลก็สวัสดีนะคะสวัสดีคุณกระเทียมทักทายคุณกระเทียมวันนี้บ้านสามไม่ได้ขึ้นเหรอคะคุณจันแรมเนาะก็ขอบคุณนะคะที่มาเป็นกำลังที่มาเราก็ผ่าน stream ตั้งนานแล้วนะคะเนาะพี่ก็ผ่านแล้วแต่พี่ก็ออกมายืนยันตัวตนนะคะน้องสุติมาเนาะอยู่ไหนอยู่เมืองไทยไหมน้องสุติมาเนาะไม่ทราบว่าอยู่น้องไปหรือยังเนาะเนาะมาพี่พยอมก็บอกว่าเริ่ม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 รักน้องเพชรมากขึ้นนะคะเนาะไม่รู้เป็นอะไรนะคะเนาะปิดเสียงเลยกลัวเสียงเข้าแม่แม่กำลังไร้สดอยู่เนาะขอบคุณนะคะพี่นันโทรหาพี่นันอยู่พี่นันไม่รับเอาเครื่องน้องฮันน่าโทร ไอโนริรัตน์แล้วก็มีพี่ๆน้องๆที่อยู่ในห้องของพี่เพชรนี่แหละทุกคนค่ะเนาะก็เกี่ยวก้อยกันได้นะคะพี่ๆน้องๆก็ใจดีค่ะคุณสุดชมสดานะคะเนาะขอตัวก่อนนะคะสวัสดีน้องอรไทยคนสวยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณหัวใจยี่สิบเอ็ดหัวจากนะคะเกียรติยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณสุชาดานะคะตรงเนาะเกี่ยวก้อยเอากันได้นะคะเนาะ ปะเสียงจะเข้าไลฟ์สดแม่นะคะ อาจารย์เกรียงไกรก็สวัสดีพี่เวนนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีได้เปิดโหมดมืออาชีพเนาะตัวนั้นไม่ได้เปิดคือเพชรเปิดเครื่องนี้นะคะพี่ๆน้องๆค่ะเนาะเอาไว้ให้หลานสาวเวลาเข้าเรียนเนาะเรียนภาษาอังกฤษนะคะเนาะแต่ เขาไม่ได้ไปบ้านพูนเตี่ย ไปรับมาจากไหนเนี่ยไปรับมาจากน้องเฮียนเตี่ย รู้ไปเรื่อยๆนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะพี่ๆน้องๆค่ะเนาะก็พี่สุคุณสุก็สวัสดีนะคะไปเลยเดี๋ยวกลัวป้าไม่เข้าใจเนาะค่ะเดี๋ยวไม่อยาก นะคะเนาะพี่โสภาก็สวัสดีนะคะสวัสดีคุณน้องสุพี่วันนะคะทักทายพี่วันนะคะพี่อุบลก็สวัสดีนะคะสวัสดีพี่โสสมภายายโสภาเนาะยายร่มนะคะนะคะเนาะพี่อุษาก็สวัสดีค่ะพี่ประยอมนะคะเนาะไม่รู้ว่าพี่ประยอมไปหรือยังเนาะไม่รู้ว่าพี่ประยอมคนสวยของใครนะคะพี่ๆน้องๆค่ะเนาะพี่อุบลก็ว่ายินดีมากยินดีด้วยมากๆเลยยินดีด้วยมากๆเลยกับน้องคนขาเนาะพี่เพชรก็จะค่อยๆเรียนรู้นะคะทุกคนขาไม่ว่าจะอ่านหนังสือนะคะทุกคนขาเนาะก็ไปเรื่อยๆหลังบ้านก็หัดเนาะพี่อุบลก็สวัสดีนะคะสวัสดีพี่สุนิตนะคะพี่สุนิตนะคะเรียกนิดเรียกสั้นๆแล้วกันนะคะนะคะเนาะสาวเดือนก็สวัสดีไม่ทันแล้วนะคะนาเดือนนะคะเนาะพี่นานาก็สวัสดีนะคะสวัสดีพี่อุบลคนรูปรอนะคะส่วนพี่ป้าป้าดวงพรก็สวัสดีคุณโสมภาเนาะคุณครูอันสวัสดีสวัสดีน้องหน่อยหนูมั่นนะคะทักทายน้องหน่อยหนูมั่นนะคะก็เพชรก็เดินทางมาได้สี่สิบห้านาทีแล้วนะคะพี่ๆนะคะใครยังไม่ได้ไปบ้านคุณสุก็เกี่ยวก้อยได้นะคะคุณสุขาเนาะก็พี่เพชรก็มีอาจารย์นะคะมีอาจารย์เกียงไกลไปข้างนอกประดมกับว่าต้องกดหัวใจหัวใจคืออันเขา เขามาตอนแรกเด้อ <laughs> ก็มาต้องกดหัวใจ บัวสายก็สวัสดีพี่โสภาน้องนาเดือนก็สวัสดีป้าบันเย็นเนาะเกี่ยวก้อยกันได้นะคะพี่ๆน้องๆค่ะขอบคุณสบายด้วยนะคะเนาะพี่พยอมคนสวยก็มากดหัวใจให้น้องอีกแล้วขอบคุณนะคะพี่พยอมคนสวยคนเก่งของน้องก็มาเป็นกำลังใจให้น้องตาให้พอให้แม่เฮากินอิ่มให้พี่น้องเฮากินอิ่มเสียบุญก็จะอยู่นะคะทุกคนค่ะเนาะใครไม่เชื่อเรื่องบุญเพชรก็เชื่อเรื่องบุญเอาไปเอามาเสียงจะเข้าไลฟ์สดแม่นะคะ อาจารย์เกรียงไกรก็สวัสดีพี่เวนนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีก็สวัสดีพี่โสภานะคะพี่สุก็คุณสุก็ขอตัวไปต่อนะคะขอบคุณมากนะคะคุณสุขาที่เข้ามารับชมเนาะค่ะทุกคนค่ะเนาะ ป้าร่มเราก็บอกขอตัวส่งงานก่อนนะคะขอตัวส่งงานค่ะตามสบายเลยค่ะป้าร่มค่ะเนาะตามแม่เปลี่ยนเดี๋ยวให้แม่ขึ้นไลฟ์สดเสร็จก่อนเดี๋ยวแม่จะตามไปนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณหัวใจสิบสามหัวใจนะคะพี่โอก็เนาะอ่านไม่ทันแล้วคุณกระเทียมก็สวัสดีสวัสดีพี่วันนะคะทักทายพี่วันนะคะคุณสุชาดาก็สวัสดีน้องบัวตุยาทานข้าวสู้ๆนะคะทุกคนขอบคุณนะคะพี่วันขอบคุณพี่ๆน้องๆที่มากดหัวใจให้เพชรนะคะเนาะทุกคนค่ะที่มากดหัวใจให้เพชรยี่สิบสองหัวใจว่างๆนะคะทุกคนค่ะถ้าพี่เพชรไม่รีบพี่เพชรก็จะจะแวะหาอาจารย์นะคะเนาะสวัสดีค่ะนะเดือนคนสวยของนะเพชรนะคะพี่ทักทายพี่อุษานะคะเนาะจะออก <laughs> จะออกขอโทษนะคะพี่อุตสาค่ะเนาะมันมันติดปากค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เกรียงไกรขอบคุณนะคะอาจารย์ขอบคุณพี่นันด้วยขอบคุณน้องฮันน่าด้วยห้ามเปิดเสียงนะเดี๋ยวนะคะทักทายป้าดวงพรเรานะคะพี่อุบลก็สวัสดีนะเดือนนะคะพี่อุบลก็สวัสดีพี่อุษานะคะพี่ ป้าดวงพูนฮันนะคุณนีน่าคุณนีน่าจ๋ากดหัวใจให้พี่เพชรด้วยนะคะคุณนีน่ากับน้องสุติมาตรงที่พี่เพชรปักหมุดไว้เนาะสวัสดีน้องอรไทยคนสวยคนเก่งนะคะคนสวยคนเก่งจริงๆเนาะแตกร้านแล้วนะคะทุกคนขาเนาะก็ <laughs> เป็นกำลังใจให้นะคะน้องอรไทยค่ะเนาะยิ่งอยู่ยิ่งรักนะคะไม่ใช่ว่ายิ่งอยู่ยิ่งเกลียดนะคะทุกคนยิ่งอยู่ก็ยิ่งรักค่ะเนาะห่วงใยนะคะนะคะเนาะเมื่อเช้านี้ก็เข้าไปดูละครให้นะคะเนาะเช่นกันนะคะพี่ประยอมขอบคุณมากนะคะพี่ประยอมที่ไม่ปัดน้องทิ้งเนาะคะที่ไม่ปัดน้องสาวคนนี้ทิ้งนะเปลี่ยนเดี๋ยวให้แม่ขึ้นไลฟ์สดเสร็จก่อนเดี๋ยวแม่จะตามไปนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณหัวใจสิบสามหัวใจนะคะพี่โอก็ไม่นะคะคุณนิยมก็มาส่งหัวใจให้นะคะขอบคุณมากนะคะคุณนิยมนะคะคุณสุชาดาก็สวัสดีค่ะเนาะก็ต้องใช้เวลาไปหาเพื่อนช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะพี่ๆน้องๆค่ะขอโทษขออภัยนะคะน้องคุณสุขากดหัวใจให้พี่เพชรหน่อยเป็นหัวใจให้อีกนะคะขอบคุณมากนะคะเนาะขอบคุณน้องนกน้อยที่มาเป็นหัวใจเมื่อวานนี้ก็เจอที่บ้านอาจารย์เปรมนะคะเนาะพี่โสภาก็สวัสดีน้องสวัสดีพี่โสภานะคะที่ปิดเมื่อกี้ก็คุยกับหลานสาวเนาะพี่อุษาก็สวัสดีนะคะสวัสดีแม่โสภานะคะคุณพี่บานเย็นก็ก็ไปบ้านอาจารย์บ่อยเนาะแต่ไม่ได้แวะค่ะเพราะว่าเป็นตอนกลางคืนนะคะทุกคนก็รีบกลับเนาะเพราะว่าเราไปส่งร้านนะคะน้องอรไทยก็บอกว่าห้าร้านแล้ว อโดอโดพี่นานาคนสวยนะคะน้องสุมาก็สอกขอตัวก่อนนะคะพี่เวนนะคะเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะน้องสุรไทยคนสวยของเราเนาะ คนที่ดูแลพ่อแม่นะคะทุกคนก็ มีบุญเขาเอิ้นว่าบุญยู่เนาะส่งนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณอาจารย์เนาะอาจารย์ก็เปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่ทั้งหล่อทั้งเท่นะคะขอบคุณนะคะอาจารย์ขอบคุณนะคะพี่ๆน้องๆค่ะเนาะที่ทำให้มีวันนี้นะคะทุกคนค่ะยิ่งอยู่ยิ่งรักนะคะทุกคนยิ่งอยู่ยิ่งรักกันเนาะยิ่งอยู่นานก็ไม่ค่อยพูดกับเรานะคะเรียนภาษาอังกฤษไม่ค่อยพูดเนาะเอาไปแอบพูดอยู่กับเพื่อนๆเนาะบางทีก็ได้แอบถ่ายบ้างนะคะทุกคนค่ะใครยังไม่ได้ไปบ้านคุณสุก็เกี่ยวก้อยได้นะคะคุณสุค่ะเนาะก็พี่เพชรก็มีอาจารย์นะคะมีอาจารย์เกรียงไกรไปเก็บเห็ดทุกวันเนาะน้องหน่อยเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะคะน้องน้อยนะคะเนาะขอบคุณมากนะคะพี่เพชรมากดหัวสุอะไรเนาะ เนาะพี่บรรเย็นบอกว่าฝัน ฟังฟังอะไรเนาะไม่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 ฝันหรือเป็นไหมเนาะเข้ามาแล้วก็กดให้พี่หน่อยนะคะไม่คอมเมนต์ก็ไม่เป็นไรกดให้พี่หน่อยเนาะเป็นหัวใจดวงที่ยี่สิบสองคุณกระเทียมก็สวัสดีนะคะสวัสดีป้ามาดีคนสวยทักทายป้ามาดีคนสวยไปไปเอาน้ำอุ่นมาให้แม่หน่อยไปแม่ใจนะคะพี่ๆน้องๆค่ะเนาะพี่อุบลก็ว่ายินดีมากยินดีด้วยมากๆเลยยินดีด้วยมากๆเลยกับน้อง เร็วๆสวัสดีนะคะสวัสดีบริษัท เอ ไอ สวัสดีบริษัท Facebook สวัสดีพี่นะคะที่มาเพิ่มพลังบวกให้นะคะแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบายนะคะพี่ๆน้องๆกันบ๊ายบาย พลังบวกให้นะคะเนาะ